ก็ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์ อคฺคปญฺโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามซอยตากบ ก็ขอแจ้งถึงกิจกรรมการบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานเพื่อเป็นการทำบุญระลึกถึงบุรพาจารย์ อดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามพระอธิการสำเนาสิริปัญโญซึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นี้ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ในการทักษิณานุปทานกิจเป็นการบรรจุ สรีระอัฐิธาตุขององค์หลวงพ่อพระอธิการสำเนาสิริปัญโญ อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม ลงไปในองค์รูปหล่อ เสมือนจริงของหลวงพ่อในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน ซึ่งประธาน ฝ่ายฆราวาสได้รับเกียรติจากท่านนายกธีรพล ชุนเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางปูเป็นประธานในฝ่ายฆราวาสในฝ่ายคณะสงฆ์นั้น ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชเสนาบดี เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ในวัดหลวงพ่อโต รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ ได้โปรดเมตตาเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ซึ่งในวันนั้นเองคณะสงฆ์วัดพุทธภาวนารามพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดก็จะได้แจกข้าวสาร ให้กับผู้ป่วย สูงอายุและก็ผู้ยากไร้ภายในชุมชนวัดพุทธภาวนารามและชุมชนข้างเคียงเป็นจำนวน 1,500 ชุดด้วยกัน และในวันนั้นเองก็จะมีการแจกทุน ให้แก่นักเรียนลูกๆนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์แก่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนหาดอมราอักษรรักวิทยาจำนวน 39 ทุนด้วยกัน ซึ่งในวันนั้นถ้าญาติโยมท่านใด มีกุศลจิตศรัทธา อยากจะร่วมออกโรงทานในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษา ก็ขอเจริญพรติดต่อได้โดยตรงที่สำนักงานวัดพุทธภาวนาราม หรือจะมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลด้วยในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน ก็ขอเจริญพรญาติโยม
Audio Jungle.